สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เกม Sekiro Shadows Die Twice เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ผมจะ ไปเล่นโหมด boss rush นะครับก็คือไปสู้กับโอนิเกียวบุโดยตรงเลยนะครับถ้าเราชนะเขาได้แล้วก็ ฟังก์ชันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานะฮะ สู้กับ gyoubu ก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือ parry แล้วก็ใช้ประทัดนะฮะ โอเคงั้นเราไป เริ่มกันเลย ไป มาแล้วนะครับ
我、鬼は刑部正隆なり。
อันนี้ฟันฟรีเลยนะครับ ฟันฟรีเลยประมาณ 5-6 ดาบ
行くぞ鬼影。戦の足なしを突破
แล้วก็อย่าลืมใช้ประทัดด้วยนะครับ
見せてやろう。
ถ้าอยากให้ได้ผลก็คือ พยายามใช้ตอนที่เขาอยู่นิ่งๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วม้ามันจะสะเดิดเอ้ยสะเดิด <laughs> ภาษาถิ่นนะครับสะเดิดก็คือตกใจนะครับ เนี่ยสตันละ เรียบร้อย แล้วก็ถอยออกมานะครับ นี่ถ้ามีสีเขียวขึ้นอย่างนี้เราก็โดดใช้เชือกนะครับดึงเข้าไปหาเลย ประทัดประมาณ10วินะครับ ประทัดนี้10วินะครับค่อยโยนทีหนึ่งโยนติดมามันจะไม่ตกใจฮะ
ではからばなら戦でも見るまでのこと。
ให้เกียรติคนเล่นจบแล้วหน่อยเว้ย เรียบร้อย เฟสหนึ่งกำลังจะจากไป ผมขอบัฟหน่อยบัฟอะโคหน่อย
落ちておらぬぞ。
อย่าฟันเพลินนะครับ กินยาหน่อย แล้วก็ประทัดสำคัญประทัดนะครับอย่าใช้ประทัด อย่าใช้ติดกันนะเดี๋ยวเขาจะไม่สตัน ผมเขียวมาดึงเข้าไปหา และกูก็ตาย
まだ立つか。
ยังยืนได้เว้ย
一郎は荷を負いすぎておる。お主。
อ่ะสตันอีกแล้ว อย่าลุกกลอนหน่อย อ่ะใกล้ละ เอาปลาประทัดพลาด ดึงมาปาบปาบ นี่นะครับ แต่ผมก็ <laughs> ฟันเพลิน ยาหน่อยโดบหน่อย ดึงปึ๊บนี่นะครับ มันก็โดนประทัด โอ้ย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  ไกลแล้วนะมึงไม่ มึงทำไมมึงเก่งขึ้นวะทีนี้ โอ้โอ้ ไปตายได้แล้วเออ ไม่มึงเก่งขึ้นวะ ไอ้บ้าเอ้ย ตายทั้ง3ครั้ง อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหมวด Boss Rush ของโอนิเกียวบุนะครับก็ประมาณนี้แหละ สรุปก็คือประทัดนั่นแหละครับแล้วก็อย่าฟันเพลินเหมือนผม แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมดู โพชเกตของตัวเองด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ